ครับเดี๋ยวได้ถ่ายครับ ขอทางหน่อยนะครับขอทาง ไปตรงไหน ไปด้านหลังนู้นนะ
ข้ออนุญาตแจ้งก่อนนะครับตั้งใจมาวันนี้คือมาเยี่ยมพี่น้องนะ เราบอกผมตามข่าวด้วยความ เป็นห่วงมาทุกวันพี่น้องครับที่เป็นนักข่าวมานี่ควรให้เขาข่าวมา แล้วก็อย่างน้อยๆพี่น้องครับ ข่าวคราวด้านพวกเราออกไปนี่คนข้างนอกได้รู้ ไม่ฉะนั้นในรัฐบาลเล่งของปลาเดียว ก็ตกลงกันเบื้องต้นพี่น้องครับว่าน้องๆที่ดูแล รอบๆทั้งหมดพี่น้องครับ เวลานักข่าวมานี่นักข่าวเขาให้ความร่วมมือคือเขาให้บัตรนักข่าวเล่กวบกับบัตรประชาชน แล้วพวกเราไกลผ้าเข้ามากันพี่น้องครับช่วยแลดูแลความปลอดภัยให้เขานะครับทุกคนที่ก้าวมาทำข้าวในหมู่ประชาชนนี้ต้องได้รับความปลอดภัยรับได้ไหมครับพี่น้อง บอกว่าหนึ่ง วัยรุ่นทุกจางมา สองนักการเมืองนุ่นลัง สามเฒ่าแก่ยางพี่น้องครับผู้ส่งออกยางเป็นคนให้ตังมาชุมนุม คือกลายเป็นชาวบ้านชัวหมดพี่น้องครับ กรณีผมก็คิดว่าทางออกอย่างเดียวก็คือ นักข่าวหนังสือพิมพ์ต้องมาทำข่าวโดยความเป็นอิสระแล้วพวกเราช่วยกันปกป้องดูแลพี่น้องครับ ผมก็ ไม่ขึ้นมาพูดให้หมดพี่น้องครับพี่น้องตัดสินใจพูดกันมามากพอสมควรเดี๋ยวผมขออนุญาตห้ารือพี่น้องครับ
พี่น้อง มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ การนักข่าวไปตามยิ่งลักษณ์เลยว่า ท่านนายก มีการปะทะกันของผู้ชุมนุมระหว่างตำรวจกับประชาชนเนี่ย นายกรู้สึกอย่างไร ยิ่งลักษณ์ว่า ขอให้กำลังใจกับผู้ว่าและตำรวจว่า
อย่าใช้ความรุนแรง ครับแล้วจะไม่จบ ถ้าจำคำที่ผมพูดได้ครั้งแรกเมื่อวันที่3 สิงหานะครับใครที่อยู่วันนั้นต้องบอกว่าผมได้เตือนแล้ว ไม่ได้ขู่ผมเตือนจริงๆเพราะผมรู้จักประชาชนที่นี่ดี แต่ว่าเมื่อไม่เชื่อฟังก็ต้องรับผิดชอบ แล้วก็จะพูดว่าผู้ว่าผู้การอย่างเดียวไม่ได้ นโยบายรัฐบาลทั้งหมดที่แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการปราบปรามประชาชนทุกทีต้องรับผิดชอบด้วย วันก่อนเรียกร้องว่าประเทศต้องมีไม่เป็นสองมาตรฐานวันตัวเองมาเป็นรัฐบาลหนักยิ่งกว่ายุค ไหนๆสิ เสื้อแดงชุมนุมอยู่สี่แยกราชประสงค์1 เดือนเต็มใครไม่ทำอะไรเลยจนคุณแบกอาวุธไปยิงทหารเขาถึงได้ปราบ ที่นี่ยังไม่มีใครแบกอาวุธไปยิงราชการเลยชุมนุมได้2 วันลุยใช่ไหม คิดว่าชาวบ้านต้องการความเป็นธรรมนะ อารมณ์ชาวบ้านวันนี้เขารู้สึกไม่รับความเป็นธรรม จากรัฐบาล อารมณ์เบื้องต้นก็สองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งเขารู้สึกว่ารัฐบาลผิดคำพูดกับข้อตกลงเรื่องยางพาราเขา รัฐบาลรับราคา 90 บาทไปจาก คุณประชาพรหมนอกเจรจาผ่านมาที่สี่แยกควนหนองหงษ์เองว่ารัฐบาลจะประกัน 90 บาท สุดท้าย ก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ประเด็นที่สองเขารู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งแต่การสลายการชุมนุมครั้งแรกเป็นความ เจ็บอยู่ในใจระหว่างความรู้สึกชาวบ้านกับการสลายการชุมนุมวันนั้น จนมาเป็นการสลายรอบสอง ซึ่งก็ถือว่าก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นการกระทบกระทั่งกันนำไปสู่ความ มีปัญหาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่า ชาวบ้านก็ถูกว่าตัวเองก็ถูกทำร้ายถูกรังแกข้อมูลชาวบ้าน กับข้อมูลสาธารณะที่ออกไปไม่ตรงกัน